สวัสดีค่ะ มีนพีชญาค่ะ เพื่อให้เข้ากับฤดูฝน มินจะพาทุกคนไปชมดอกไม้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าฤดูฝนซะหน่อย ไม่ใช่ที่ไหนค่ะ ทุ่งดอกกระเจียวจังหวัดชัยภูมินั่นเอง ทุ่งดอกกระเจียว อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดชัยภูมิ เมื่อมาที่นี่ นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับดอกกระเจียว ราชินีแห่งมวลดอกไม้ป่าหินงาม ซึ่งจะทยอยผลิบานตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคมของทุกปี การชมดอกกระเจียวนั้นก็สะดวก และก็มีเส้นทางที่ทำไว้ให้นักท่องเที่ยวเดินชมตลอดทางด้วยค่ะ การเดินทางใช้ทางหลวงหมายเลข สองสามห้าสี่ จนถึงแยกซ้ายมือเข้าไร่ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร ก็จะถึงที่ทำการอุทยานค่ะ หน้าฝนนี้ลองหาโอกาสไปสัมผัสความงดงามของดอกกระเจียวแบบใกล้ชิดกันดูนะคะ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ